ตอดแล้วลูกเพจโอ้ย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  ปลาหมอปลาหมอครับปลาหมอโอ้ยดู เดี๋ยว ครับสวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้เนาะก็ คงจะพาลูกเพจนะครับที่ ที่ชอบกีฬาเกี่ยวกับการตกปลานะ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาลูกเพจมาตกปลาหมายเดิมครับหมายเดิม เมื่อวานก็ได้ปลา ได้ปลาหมอไปสามตัวแล้วก็ไป แล้วก็ปลาปลาตองกลายนะหนึ่งตัว เดี๋ยวมาวันนี้มาวันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ปลาไหมนะจะได้ปลาไหมเดี๋ยวมันจะค่ำซะก่อนนะเดี๋ยวจะพาลูกเพจลุ้นเลยนะครับลุ้นเลย อ่ะยังไงก็ ติดตามนะครับติดตามครับ อ้าวมาดูครับ วันนี้ จะได้ปลาหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ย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  ตดโอ้โห อือหือ อือ ทุ่นขยับครับทุ่นขยับนี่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  นี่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 ทุ่นขยับเฮ้ย อุ้ยโอ้โห เหยื่อหมดครับลูกเพจครับอือหือดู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  เดี๋ยวใส่อ่ามาลุยกันต่อครับ ตามไปดู ปลาอะไร ปลาอะไรครับปลาอะไร ดูมันคือปลาอะไร ดูสิ นั่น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  หรือจะเป็นปลาปักเป้า ไม่ไหวครับหมายนี้ไม่ไหว ไม่มีปลาเลยครับไม่มีปลา ตกมาได้ห้านาทีสิบนาทีครับหมายนี้ไม่มีครับหมดแล้วมีแต่ว่ามันคงไม่กินอ่ะ เดี๋ยวเราจะย้ายหมายครับย้ายหมาย ตามปานคนอ้วนไปอีกครับ เอาเรามาดูหมายนี้ครับ ลองดู เปลี่ยนหมายที่สองนะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าหมายนี้นะครับ อ่าก็เป็นท่าเรือนะในท่าเรือนี้ก็จะมี อ่ามีมี น่าจะมี น่าจะมีปลาอยู่นะเดี๋ยวเราเรา ตามมาเลยครับลูกเพจครับ มาดู จะมีที่ลงเบ็ดไหมเนี่ย มีที่ลงเบ็ดหรือเปล่า ดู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 โอ้ เฮ้ยตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยมามาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้โอ้เป็นที่จอดเรือนะเนี่ย เป็นที่จอดเรือ บุก มานิดหนึ่ง โอ้ โหตรงนู้นตรงนู้น โอ้เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แหละ นี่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 ตรงดอกบัวเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มา หมายที่สองครับลูกเพจครับ จะถึงไหมเนาะ ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว เฮ้ยโอ้ย ลูกเพจครับ โอ้โหมันลงมันกระชากเลย ดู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  ดูครับดูดู เห็นไหม โอ้โหมี กระชากลงเลยครับเมื่อกี้ ล่อมันหน่อยหนึ่ง เฮ้ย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  โดดแล้วลูกเพจโอ้ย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  ปลาหมอปลาหมอครับปลาหมอโอ้ยดู อือ เดี๋ยว นี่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  ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะ เรามาตาม ลุ้นอีกครับลูกเพจครับ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเอาปลาหมออีกครับอือหือ ตามมาดูอีกครับลูกเพจครับลุ้น แม่ ขยับขยับให้มัน ให้มันเห็นเหยื่อหน่อยหนึ่ง ให้มันเห็นเหยื่อ ไม้นี่สวยมากนะครับมีเป็นป่าบัวด้วย นี่เห็นไหมเห็นไหมลูกเพจ เฮ้ย เอาเอาขยับขยับขยับตุน อุ้ยโอ้ยเอาโอ้ย แม่ไอตัวนี้ปักเป้าครับ เอามาลุ้นกันต่อครับ ที่เดิมนี่แหละครับ เฮ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ นี่ เอาเหยื่อไปกิน เดี๋ยว มาลุ้นกันใหม่ครับนี่เราจะโยนไปที่ นี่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 โยนไปที่ ดอกเลยดอกอียโอ้ยดูลูกเพจ โอ้ยเอาใหม่ครับ ลงไปมันก็ นี่อ่ะโยนไป อ่า เอา ตามเฮ้ย โอ้โห ปลา อะไรเอ่ยนี่นี่เจ้าปลาหมอนี่เองเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับผลครับอ่าได้ผลได้ผล เดี๋ยวเราจะโยนไปอีกที่ เออ เลยดอกบัวไปอีก ดูสิ เห็นไหมเฮ้ยโอ้ย โอ้โหติดกอบัวครับอือโอ้โห มันดึงลงไปแล้วก็ติดกอบัวแหม เอามาลุ้นกันใหม่ครับแหมเมื่อกี้ ติด เอ้ยก้านบัวติดก้านบัวข้างล่าง เอาเอา ดูสิ เอาตรงนี้มันจะเห็นหรือเปล่า มันจะเห็นไหม เพราะว่าถ้าอันนั้นโอ้โหติดอีกเอามาเอามาที่เดิมที่เดิม แสดงว่าบัวข้างล่างนี่ ก้านบัวข้างล่างนี่เป็น เพียบเลย เอาติด เอาเอาไปใหม่ไปใหม่ ไปใหม่ครับ เห็นไหมเพจเห็นไหม ข้อสำคัญแล้วโยนไปแล้วมันเวลามันกินมันจะ ติดเห็นไหม โอ้ ติดครับติด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่ามัน เอ้า ติด โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ครับ เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน <laughs> หลายคนก็บอกว่าความพยายามอยู่ที่นั่นเอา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 เฮ้ยเฮ้ยลากลากไปแล้ว เอ้ยโอ้โห ติด ครับ อือหือขออนุญาตใส่ เมื่อกี้เขย่าน้ำแรงๆเลยนะ เพื่อจะล่อปลาให้มันมา ไม่รู้จะล่อมันมาหรือล่อมันหนีกันแน่ อืม ยังไม่กินครับยังไม่กิน มาลุ้นกันต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มีตอดเหยื่อครับมีตอดเหยื่อ เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาลุ้นกันใหม่ครับนั่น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 โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่เหยื่อใหม่ก่อนเมื่อกี้ ขยับ ตีน้ำนิดหนึ่งนะ เพื่อ เป็นสัญญาณให้ปลามากินเหยื่อ เฮ้ย โอ้ กระชากกระชาก ดูไกลๆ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 ครับเห็นไหม เลยดอกบัวไปนิดนึงลูกเพจ เผื่อมันไม่เข้ามา อ่ามันอยากกินเหยื่อ เฮ้ยโอ้ย มันกระชากครับเดี๋ยว อ่ะ เมื่อกี้มันกระชากเหยื่อครับลูกเพจครับเดี๋ยวมาดูใหม่ มันกระชากเหยื่อ ฟุบลงไปเลย เอามันไม่ได้เดี๋ยวต้องโยนใหม่ นี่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 ประมาณนี้ อ้าว ดอกบัวติดหรือเปล่าเห็นไหม ต้องล่อมันหน่อย ทำให้เหมือนกุ้งมันดิ้นน่ะ เด็บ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 อืม แล้วมันก็จะกระโดดขึ้นมา ดึง เหยื่อเราลงไปเอาใหม่ครับ นี่ เฮ้ยโอ้โห ลูกเพจเห็นไหมครับโอ้โหมัน เอาใหม่ใหม่ใส่ เรามาดูใกล้ๆกัน นั่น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 ลูกเพจโอ้โห ตกครับตกตกโอ้โหเอา เอามาลุ้นกันต่อครับเนี่ยใกล้จะค่ำแล้วเดี๋ยวก็คงจะ หมด เวลาตกแล้ว มาลุ้นกันอีกเดี๋ยว เฮ้ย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 โอ้โหเมื่อกี้มันดึงอือหือ นั่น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  เห็นไหม ว่ามันจะดึงดึงอยู่นะ นั่น นั่น ทำไมมันไม่ดึงลงไปเลยล่ะ ฮะ ฮะหรือว่ามันดึงอยู่ เขาบอกว่าถ้าปลาเนี่ยมันจะอยู่หมายละตัวสองตัวแค่นั้นแหละนะ พอมันไม่กินแล้วก็ย้ายย้ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันไม่กินเนี่ยก็ย้ายได้แล้วเนี่ย แต่ว่าบ้านคนอ้วนก็มาตก เพื่อ รีวิวให้เพื่อนๆได้ดู เอาละครับสำหรับ อี พี นี้เนาะ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่า พอมา ตกปลาเนี่ยถ้าได้ก็เอาไปกินนี่ก็ได้ปลาประมาณสามตัวนะสามตัว นี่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  สามตัวปลาหมอนี่นี่เห็นไหม เป็นปลาหมอสามตัวหลุดไปตัวหนึ่งนะหลุดไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวก็จะไป ใส่ กระป๋องรวมไว้ก่อนนะได้ สะสมไว้แล้วก็อาจจะทำอาหารกินนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอ กำลังใจครับกดไลค์กดแชร์ให้เพจปานคนอ้วนนะ จะได้พาท่านมาตกปลาในวิวสวยๆแบบนี้สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากสวัสดีครับ